ณสถานการณ์แบบนี้การหาเงินที่ยากลำบาก ภาวะการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรง การเปลี่ยนผ่านจากระบบที่เป็นระบบอนาล็อกหรือระบบที่ ไม่ต้องมีการสื่อสารออนไลน์อะไรทั้งสิ้นมาสู่ยุคนี้นะครับที่เป็นยุคไร้พรมแดนคือยุคออนไลน์ 5G นี้นะครับ มันมีการแข่งขันมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเข้าถึงข้อมูลของผู้ซื้อผู้ขาย ได้อย่างรวดเร็ว นี่คือทั้งโอกาสและวิกฤตในเวลาเดียวกัน การที่ผมบอกแบบนี้คืออะไรในภาวะสถานการณ์ขนาดนี้ท่านผู้ชมที่มีเสาหลัก ของรายได้ที่เข้ามายังตัวท่าน วันนี้อาชีพหลักของท่านเกาะไว้ให้แน่นทำมันให้ดี อย่าสร้างปัญหา อย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไงไปหางานใหม่ทำก็ได้วันนี้ไม่หมูสำหรับหลายๆท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจและช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ฝากเตือนไปถึงท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิของประเทศไทยร้อนมากๆนะครับทะลุ 40 องศาไปเกือบจะทุกวันนะครับ โดยเฉพาะในภาคอีสานร้อนมากๆนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ภูมิภาคต่างๆก็ช่วยแจ้ง มาให้กับเพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับว่าบ้านของแต่ละท่านนั้น อุณหภูมิร้อนขนาดไหนนะครับก็ฝาก เตือนเรื่องของการออกสู่กลางแจ้งที่ต้องตากแดดนะครับอาจจะเป็นลมแดดหรือฮีทสโตรกได้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมพยายามอยู่ในร่มนะครับ ถ้าจะออกกลางแจ้งต้องตากแดดก็ฝากให้ถือร่มหรือใส่หมวกปิดบังใบหน้าเรานะครับเพราะ แดดแรงจริงๆนะครับ ปีนี้เทียบกับปีที่ผ่านมาปีนี้ แรงมากๆนะครับ ก็ขอให้กำลังใจนะครับสำหรับทุกๆท่านที่กำลังรอฟ้ารอฝนเช่นเดียวกับผมนะครับที่ตอนนี้น้ำกำลังจะแห้งหมดบ่อแล้วนะครับก็ขอภาวนาว่าเทวดาฟ้าดินช่วยส่งฝนลงมาให้กับพี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมช่วยให้แนวคิดและก็ช่วยให้คำแนะนำที ว่าเราจะสร้างเครื่องผลิตเงินนั้นจะทำอะไรมันถึงจะเป็นเครื่องผลิตเงินนะครับเพราะมีข้อคอมเมนต์เข้ามา ในหลายๆช่องทางอยากให้ผมช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องผลิตเงินนะครับ ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าการที่เราอยากจะมีความร่ำรวยหรืออยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องสร้างเครื่องผลิตเงินของเราณวันนี้ต้องถามกลับไปอย่างทุกๆคนเครื่องผลิตเงินที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้ท่านมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยวันนี้คืออะไร ฝากท่านผู้ชมลองคิดตามนิดหนึ่งนะครับวันนี้เครื่องผลิตเงินของท่าน ที่ให้ท่านได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันมันมาจากแหล่งใด และมันมีกี่ช่องทางมีกี่กระเป๋า และท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับเครื่องผลิตเงินนี้ว่ามันมีความมั่นคงขนาดไหน ถ้าเราไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ถ้าเราอาจจะต้องมีการเจ็บไข้ด้วยป่วยนอนโรงพยาบาล เครื่องผลิตเงินนี้ยังทำงานให้เราอยู่อย่างต่อเนื่องหรือไม่ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะมีคำถามให้กับตัวเอง ว่าวันนี้เครื่องผลิตเงินของเรา มันมั่นคงจริงไหม มันถึงเวลาที่เราต้องหาเครื่องผลิตเงินเครื่องอื่นเพิ่มหรือไม่ วันนี้ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับณสถานการณ์แบบนี้การหาเงินที่ยากลำบาก ภาวะการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรงการเปลี่ยนผ่านจากระบบที่เป็นระบบอนาล็อกหรือระบบที่ ไม่ต้องมีการสื่อสารออนไลน์อะไรทั้งสิ้นมาสู่ยุคนี้นะครับที่เป็นยุคไร้พรมแดนคือยุคออนไลน์ 5G นี้นะครับ มันมีการแข่งขันมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเข้าถึงข้อมูลของผู้ซื้อผู้ขาย ได้อย่างรวดเร็ว นี่คือทั้งโอกาสและวิกฤตในเวลาเดียวกัน การที่ผมบอกแบบนี้คืออะไรในภาวะสถานการณ์ขนาดนี้ท่านผู้ชมที่มีเสาหลัก ของรายได้ที่เข้ามายังตัวท่าน วันนี้อาชีพหลักของท่านเกาะไว้ให้แน่นทำมันให้ดี อย่าสร้างปัญหา อย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไงไปหางานใหม่ทำก็ได้วันนี้ไม่หมูสำหรับหลายๆท่าน และสำหรับคนไหนที่ คิดว่าตัวเองมีความสามารถพอ จงจำไว้นะครับว่าความไม่แน่นอนนั่นแหละคือความแน่นอนที่สุดจงจำคำนี้ไว้ วันนี้ผมขอฝากวิงวอนและเตือนไปถึงทุกคนว่าถ้ามีงานหลักอะไรอยู่ ทำหน้าที่นั้นให้ดี ปฏิบัติงานให้มันสำลิดผล อย่าพยายามสร้างปัญหาให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านถูกเลเยอออกไปถูกเลิกจ้างออกไป ท่านจะเข้าใจหัวอกของคนที่ตกงาน ผมไม่อยากให้หลายๆคนเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าการที่จะเริ่มต้นใหม่ในวันที่เราตกงานในวันที่เรามีต้นทุนน้อย มันจะค่อนข้างที่จะลุกขึ้นยากนะครับ เพราะฉะนั้นณขณะนี้ใครมีกระเป๋าหลัก ที่เงินเข้ามาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละวันอะไรแบบนี้นะครับ ขอให้รักษาหน้าที่การงานนั้นไว้ให้ดี และก็ขอฝากทุกคนให้รีบไปหากระเป๋าสำรองหรือกระเป๋าที่2ที่3ที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา คนที่ทำงานกินเงินเดือนประจำ คุณมีความรู้ด้านไหนคุณมีความรู้ด้านไอทีคุณมีความรู้ ด้านช่างด้านอะไรคุณลองเอาความรู้ของคุณไปหารายได้เสริมดูครับ อาจจะเป็นนอกเวลา อาจจะเป็นการให้คำปรึกษา เป็นครั้งคราว คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะดึงศักยภาพจากตัวเองได้ ดึงความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีไปเพิ่มช่องทางในการหาเงินเข้ามายังตัวเรามันก็จะทำให้เราลดความเสี่ยงลงเพราะว่าถ้ากระเป๋า1ช็อตมันก็ยังเหลือกระเป๋า2กระเป๋า3เหมือนกันกับคนที่ทำอาชีพอิสระเช่นทำไร่ทำนาทำโคกหนองนาประกอบอาชีพส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็ลองมองดูครับว่ามันจะมีอาชีพอะไรที่จะเพิ่มเติมให้เราได้หรือไม่หรือจะผลิตสินค้าตัวใดมาเพิ่มในรายการผลิตของเราไหม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝากกับอาชีพเดียวหรือสินค้าผลิตภัณฑ์เดียวเมื่อวันที่มันมีการเปลี่ยนผ่านหรือมีการเปลี่ยนการใช้งานสินค้าต่างๆเดี๋ยวเราจะตามเขาไม่ทัน ซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วในสังคมและในโลกนี้ที่พวกเราเห็นว่าสินค้าหลายๆตัวมันได้ล้มหายตายจากไปจากตลาดผู้บริโภคแล้ว การที่เราจะหาอาชีพทำที่มีหลายๆท่านถามผมว่าเครื่องผลิตเงินคืออะไร ผมก็อยากจะถามกลับไปว่าวันนี้ท่านเคยทำอะไรขายบ้าง ถ้าท่านไม่เคยขายอะไรผมก็อยากจะถามกลับไปว่าท่านทำ อะไรเป็นบ้าง ท่านทำอะไรเป็นบ้างในชีวิตนี้ที่พอที่จะเอาสินค้าเนี้ยผลิตขึ้นมาและไปขายให้คนอื่น อาจจะผลิตทางด้านงานไม้งานเย็บปักถักร้อย หรืองานอิฐงานปูนมีใครทำอะไรเป็นไหมครับถามตัวเองดูว่ามันพอที่จะทำขายอะไรได้บ้าง หรือคนที่ถนัดกินก็ถามว่าวันนี้คุณเคยกินอะไรมาบ้างและรู้สึกว่ามันอร่อยและคุณสามารถที่จะทำอาหารที่คุณชอบกินและให้มันอร่อยและส่งออกไปขายให้กับผู้บริโภคได้หรือไม่ แต่ถ้าทำอะไรไม่เป็นเลยวันนี้คุณสามารถที่จะไปรับสินค้าอะไรมาขายได้ไหม เป็นลักษณะของการซื้อมาขายไปอะไรก็ได้ครับเช่นขายตามตลาดนัดหรือจะเป็นการขายบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียขายออนไลน์ หรือเราจะเอาใส่รถยนต์ประกาศตามหมู่บ้าน ว่ามีอะไรมาขายบ้าง เช่น ขายไข่ขายเนื้อขาย เสื้อผ้าขายพริกน้ำปลาเครื่องเทศอะไรต่างๆ สารพัด วันนี้ทำไมผมถึงบอกว่าพวกเราควรที่จะหารายได้กระเป๋า2กระเป๋า3เพราะวันนี้ใครมีรายได้ทางเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยง ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปถามคนที่มีอาชีพเดียวดูครับ วันนี้ว่าเสี่ยงขนาดไหน ทำงานก็กลัวแต่เจ้านายจะไล่ออกทำงานก็กลัวแต่จะตกงานนะครับ คนที่ประมาทกับชีวิต ผมเคยเห็นเหตุการณ์พวกนี้มาเยอะแยะแล้วครับ เวลาที่ตัวเองมีเงินเก็บหน่อย หรือเวลาที่ตัวเองมีงานหลักอยู่ มันมีความหยิ่งผยองในตัว มั่นใจในตัวเอง แต่เวลาที่ถูกให้ออกมานี่แทบจะหมดอนาคต เพราะฉะนั้น การที่หลายๆท่านถามผมว่า แล้วอะไรเป็นเครื่องผลิตเงิน วันนี้ผมก็บอกกลับไปครับว่าเครื่องผลิตเงินมันก็คือเครื่องที่คุณจะสามารถที่จะทำอะไรออกมาก็ได้ที่เอาไปแลกเปลี่ยนให้มันเป็นเงิน เครื่องผลิตเงินมันก็มีหลายอย่างเช่นขายสินค้า ก็คือเอาของมาขายแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ขายบริการ เช่น ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟไปทำงานตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ แล้วก็ได้ค่าตอบแทนมา มันมีจีปาถะที่เราจะทำอยู่ที่ว่าเราอยากที่จะมีรายได้เพิ่มหรือไม่ ถ้าวันนี้เราเลือกงานเราก็ไม่มีรายได้เพิ่ม แต่ถ้าเราไม่เลือกงานเราตัดสินใจทำไปเลย ถ้าเขารับเราเข้าไปเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เราก็มีรายได้เพิ่ม หรือคนที่เป็นเจ้าของที่ไร่ที่นา มีบ่อนงบ่อน้ำก็ลองเอาสัตว์ไปเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็แล้ว แต่ก็ลองดูครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หรือจะปลูกพืชผักต่างๆ ที่มันเป็นพืชอายุสั้น หรือจะเป็นปลูกต้นไม้ที่จะเป็นพืชยืนต้นที่จะมีรายได้ในอนาคต ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของอาหารการกิน นั่นแหละคือแหล่งที่มาซึ่งรายได้ในอนาคต ทีนี้ผมมาชี้ให้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องผลิตเงินของแต่ละคนคืออะไร ก็ฝากท่านผู้ชมก็ลองกลับไปดูว่าวันนี้เราจะสร้างเครื่องผลิตเงินที่เป็นกระเป๋าที่2ที่3ให้กับชีวิตเราอย่างไร ต้อง MANA SRICHAN ขอให้กำลังใจสำหรับคนที่สู้ชีวิตสำหรับคนที่กำลังเจอวิกฤตชีวิตอยู่สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเอง และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ